พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ผู้ที่ชนะตัวเองนะจะไม่สนใจกับเสียงแบบนั้น จะไม่สนใจกับรูปที่มองเห็น จะสนใจจากสติสัมปชัญญะไม่ลดละภาวนา บำเพ็ญจิตภาวนาสมาธิจะได้แก้ไขปัญหาปัญญาจะได้รอบรู้ กองการสังขาร ปัญญาจะอ่านออกบอกได้ใช่เป็นเป็นพิเภกโหราอยู่ในสุวรรณราชปปลา นี่แหละโยสหัสสังสหัสเสนะสังคาเมมานุเสสินิ กันจะเชยมัตตานังเป็นต้นชนะคนในสงคราม จำนวนล้าน ใช่ทหารชาญลบครบถ้วนมา ชนะตนคนเดียวเหนี่ยวรั้งใจ นั่นแหละใช่ยอดนักรบครบถ้วนเลย ยอดนักรบแน่นอน ครบถ้วนเอ่ยโบราณท่านว่าไว้อย่าง
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง